สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ดูสภาพสระเตากันหน่อย <laughs> หลังจาก <laughs> ตกทั้งวันทั้งคืนประมาณ น่าจะ5-6 วันแล้วครับ ที่แบบฝนถล่มมา ทั้งวันทั้งคืน รถดำอยู่นี่หมดเลย <laughs> รถพี่เบนซ์ จบกัน ที่ผ่านมา ที่เทก็โอ้โห ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะที่เท โอ้รถดำกี่คันนี่1 2 3 4 5 6 7โอ้7-8 คันครับ เยอะมาก เขากลับบ้านกันหมดแล้วอยู่แค่ 4-5 คน <laughs> อยู่แค่นิดเดียวเองครับ นอกนั้นกลับบ้านหมดแล้ว ผมก็รถก็ยังไม่เสร็จครับ ช่างติดโควิด ช่างติดโควิดอีกกรรมเลย ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่ารถ สภาพ ตกเมื่อเช้าก็ตกเนี่ยตกตลอดวันทั้งวันเลยเมื่อวานตกทั้งวัน วันนี้ก็ตกเพิ่งหยุดเมื่อตะกี้เพิ่งหยุดเมื่อตอนบ่าย 3นี่เนี่ยตอนเย็นเหมือนจะตกอีกแล้วฟ้าแบบ ฟ้าไม่สดใส ตกแล้วตกอีกแบบตกจนโอ้ อยู่ยากแล้วครับ เดี๋ยวเราพาไปชม บ่อดินกันหน่อย บ่อดินมันจะเละไหม โอ้ ท่วมหมดเลยครับโอ้ <laughs> ยังไม่ทันได้เสร็จเลยเอาน้ำแล้วโอ้โหจะขุดยังไงครับเนี่ย มีแต่สูบออกอะขนาดไอ้ร่องที่เราขุดไว้มันยังเยอะขนาดเนี้ย ลงให้ชม สภาพ ให้ดูสภาพ เป็นไง สุดจัดเลยครับท่านผู้ชม รอยแมคโครเดินเนี่ยแมคโครเดินมาทำอะไรเปิดน้ำแน่นอนเลย แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่หมดหรอกมัน น้ำมันขัง เนี่ยดูอ่ะโอ้โห ฝนตกประมาณ3 วันนี่ เกือบถึงครึ่งสระ อันนี้ล็อกเรานะครับเนี่ยล็อกเรา นะครับ สภาพ แต่โชคดีนะที่ล็อกนั้นมันก็เสร็จอย่างแบบฝนไม่ตกมากเท่าไหร่แต่ล็อกนี่แหละผมไม่รับรอง ต้องรอให้มันแห้งอ่ะไม่งั้นมันเปลืองน้ำมันมากเลยพวกที่เทอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งฝนตกอย่างนี้ด้วยดินหนักด้วยครับโอ้โห คือถ้าจะทำถ้าล็อกเนี่ย ผมว่าต้องรอที่เทแบบดีๆเลยแหละเพราะว่าถ้า ทำเดี๋ยวเนี้ย รับรอง จมยังไงก็จม รถอะ <laughs> เนี่ยรถดำน่าจะลงมาได้ถึงแค่ตรงน้ำนิดนึงเนี่ย <laughs> ท้อใจเลยครับเจอแบบนี้ เนี่ยหลักเขตเรามันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาเดินไปชม เนี่ยหลักเขตเราตรงขวดปักไว้นะครับนี่ตรงนี้ นะครับ ไปนู่น มานี่นะครับมาถึงตรงทางนี้ครับ ทางนี้จะเป็น เขตสุดเขตเรานะครับล็อกเราเป็นล็อกกลางๆเลย แต่ล็อกข้างๆก็เสร็จหมดแล้วสองข้างเสร็จหมดแล้ว แต่ของเราล็อกตรงกลาง ยังไม่เสร็จ เนี่ย อันนี้จะเป็นของเรานะครับ เดี๋ยวให้ชม เนี่ยตรงไม้เนี่ยของเราหลักเขตเราครับ ตรงทางนี้ก็น่าจะแข็งเหมือนกันครับดินตรงนู้นขุดไม่เข้าครับตรงนู้นขุดดินไม่เข้า เป็นเหมือนดินหินเลยครับ ขุดไม่เข้า สภาพ โดยรวมก็ถือว่ายับงานเนี่ย ไม่ถ้าฝนไม่ตกมันเสร็จแล้วนะครับ มันเสร็จประมาณ อีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วอะถ้าฝนไม่ตกอะแต่นี้เล่นฝนตก 3-4 วันซ้อนอะไม่เสร็จ เลยงานมันน่าจะอีกยาวไกล ที่เทอะไรอีกปัญหาเยอะมากที่เทก็แบบ เทไม่ได้บ้างจมบ้าง เต็มบ้างอะไรบ้างโอ้โห เนี่ย ตรงนี้นะครับเว้นไว้3 เมตร อันนี้เขาจะดึง slope ขึ้นมา ดึง slope ดินใส่ตรงนี้ ดูน้ำท่วม รอบๆนี้ขุดร่องไว้แล้วนะแต่ว่าท่วมร่องหมดเลย ร่องเนี่ยท่วมหมด เลยร่อง ขุดเอาไว้แต่ว่าก็ท่วม เนี่ยรถดำวิ่งได้นะแต่ว่าถ้าลงข้างล่างเนี่ยไม่ได้แน่นอน จมดินนี่ขนาดตอนฝนยังไม่ตกยังโอ้ ยังแบบจมเลยครับวิ่งยากอ่ะถ้าตอนฝนยังไม่ตกยังวิ่งยากอ่ะ แล้วตอนนี้ฝนตกอ่ะจะเป็นยังไงล่ะ เนี่ย น้ำท่วมหมดเลยครับ <laughs> เหนื่อยใจ เรียบร้อยจบกัน วัยรุ่นสะเตา น่าจะเป็นทีมสุดท้ายนะครับทีมสุดท้ายทีมรถดำ เพราะว่าเขาก็มีทีม10 ล้อทีมอะไรอีกครับ อันนี้ก็ของ10 ล้อนะเนี่ย เหมือนน้อยนะ เหมือนน้อยแต่ไม่น้อยนะครับมันสูง ค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ขี้ตม เอาไว้เสริมคูนะครับตรงนี้เสริมคูขึ้นไป แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ แมคโครฝั่งนู้นก็ทำงานไม่ได้ทางเราก็ทำงานไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีใครทำงานได้ ทำไงเนาะเนี่ยน้ำตรงนี้มันยากนะครับ มีแต่สูบแหละ แต่จะสูบไปทางไหนอะยังไงล่ะ <laughs> ยับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ